สบายดีพี่น้องสบายดียามเกือบประมาณสองทุ่มพี่น้องเอ้ย ที่นอนแม่น้องเท็น กับแม่ดองพี่น้องเอ้ย คือสอบรีวิวที่นอนพวกเราเนาะ กระสอบน้องน้ำกระสอบเฮา รู้สึกว่ายุงก็สิโตใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนั่งกินข้าวกัน กินข้าวแลง ถ้วยบวงกวงจองติบข้าว กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตำ ตำแตง กามเอ็น เด็กน้อย ใครเนี่ยจะได้ใส่พัดลมพี่อ้ายพี่น้องเอ้ยรู้จักกันญาติกัน แล้วก็เปิดพัดลมใส่เฮาเนาะ ข้างหลัง พัดลม อืม เขาเจ้ามาผ่า ผ่ามดลูกพี่น้องเอ้ย มดลูกเป็นก้อนว่าซั่นเจ้ามาผ่า ใส่ปลั๊กนำเขาเจ้าใส่พัดลมนำลาว ส่วนน้องน้ำก็ยังรอนอนรอดูอาการอยู่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพู้นแหละ เพราะว่ามดลูกก็บ่ทันได้เปิดว่าซั่น ยังไม่ได้คลอดนะคะทุกคน เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งพี่น้องข้างใน เข้าไปดูข้างในก่อน เจ้านั่งกินข้าวกัน อือ คือสินอนหลับหรือบ่หลับแบบมื้อแลงนี่ ข้างหลัง นี่ข้างหลังพี่น้อง ญาติพี่น้องก็สินั่งอยู่ข้างระเบียง คนไข้ก็สินอน บางคนก็มีมุ้งบางคนก็บ่มี อันนี้ก็ถือว่าน้อยเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าน้อยถ้าคนหลายนี่เต็มเลยข้างนอกก็ ตอนนั้นก็สิห้องฟักฟื้นคนคนผ่าตัดเนาะ อืม เด็กน้อยหยอกกันโอ้ ตอนนั้นเขาเจ้าก็สิกางมุ้งนอนแล้ว บางคนก็กางมุ้งนอนแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ แม่น้องเท็นดีมากเลย พี่น้องเอ้ย ช่วยๆกันไปเบิ่งๆกันไปลูกหลานเนาะ เฮาก็บ่มีหยังดอก มีแต่น้ำใจนี่แหละ ถึงบ่รวยเงินคำก็เอารวยน้ำใจก็พอเนาะพี่น้อง ช่วยเบิ่งกันไป ลูกหลาน เพราะว่าในดองเราก็บ่ค่อยอันนี้เนาะ ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยยังมากมายในดองก็ได้ ญาติพี่น้องก็สิเต็มนั่งเต็มระเบียง เว้ากันอยู่เบิดคืนแหล้วบางคนก็เจ้าบางได้ก็กินส่งกินกาแฟละคนละซอง หลอดไฟก็สิมีอยู่อันเดียวเนาะ เพราะว่าปิดพี่น้องนะ วันนี้ก็สิเป็นห้องรอคลอดพี่น้องข้างหน้าเรานี่เนาะ น้องรอคลอด หรือว่าคลอดแล้วแล้วก็เตรียมออก แต่ส่วนฝั่งนี้สิเป็นคนป่วยรวมเนาะ ป่วยรวม มามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้หายเลยได้
อืม
บ่ได้ยินเสียงไห้
สองโลปลาย ปะเลย แล้วก็จูบักใหญ่ๆอย่างได๋ คิดซะว่าเป็น คิดซะว่าเป็นน้องน้ำเนาะ กำลังป้อนนมลูกอยู่ ให้มัน ให้มันฮ้องหมู่อันแบบว่าให้หมู่ฮ้องมาไวเด้พี่น้องเอ้ย ของเราเพิ่นยัง นอนหงายได้บ่ นอนตะแคงเอา โอ้ <laughs> บ่นอนหงายได นอนตะแคงเอา เฮาน่ะหกเดือนเฮานอนตะแคงเลย นอนหงายบ่ได้ เริ่มเจ็บเอวบ่หั้นน่ะ ฮ้วย เออ แอวน่ะ พี่น้อง เฮาอุตส่าห์ดีใจว่าสิเจ็บท้อง <laughs> บีบเอวกันเลย ปวดได้จัก มันเริ่มปวดได้ได้จักเดือน
เดือนปลายแล้ว
โอ้ อันนั้นก็ป้อนลูก นมลูกล่ะ
แล้วแล้วมันปวดมันก็
เจ็บท้องนั่นน่ะเนาะอยากได้
แม่น
ปวดย้อนหยัง ปวดย้อนนอนหงาย
เออ
บ่ได้ปวดย้อนหยัง
อย่านอนหงายแหมนอนตะแคงเอา
เราบ่ให้นอนง่ายบอก
สาเหตุมันสิติด
อืม ไอ้
สันหลังเขาว่า
นอนตะแคงเอามันปวดข้างนี้ก็พลิกไปข้างนั้น
นอนหลับแล้วก็พลิก
โอ้
มันเรียกว่า
เฮาน่ะหกเดือนนะเฮานอนตะแคงเลยเพราะว่าหายใจบ่ออก นนอนก็ต้องนอนมอนสูงๆอืม
หายใจฝืดติบ่
อะ ตอนนอนแต่หัวเว็นนี่ก็นอนตะแคงบัดดึกๆมาพอนอนหงายเอง <laughs> โอ้เขาเจ้าป้อนนมลูกนะเขาเจ้ามาคลอดมื้อเช้านี่
มันปวดมันก็บีบมันแย่งแน่บ่ มียาบีบทา
ปวดเอวก็ปวดปวดท้องคลอดนำเด้อ บักหำเอ้ยบ่นู่นน่ะน้องออกมาแล้วเด้อหั้นน่ะ หมู่ออกเนาะหมู่ออกมาแล้วควักออกมาติ
เพิ่นน่ะยังได้
อืม
เกิน
เสียงแง่ๆแง่ๆบ่แม่นลูกน้องน้ำบ่แม่นเด้อพี่น้องบ่ลูกโตข้างเตียงข้างๆ
เป็นเรื่องบ่เตียงเจ็บท้อง
แล้วเบิ่งปู่ก็หากะฮอดเรือน เมืองแต่สามโมงปู่ก็ ไป
หากะฮอดเอามื้อ
ไปซื้อโต๊ะอัน โต๊ะเพิ่นน่ะนะพอดีสร้างสิบ่ได้เฮ็ดงาน นั่งชมโต๊ะ
เขาสิเอาโต๊ะไปให้ช่างนั่ง
อ้าวไว้เขาก็ไว้อยู่ร้านพู้นน่ะ
เออ ช่างก็สิไปนั่งโต๊ะ
อืมพอดีแหละสร้างสิมัวแต่แยง พ่อมือใหม่บ่บ่รู้เนาะ <laughs> เขาเจ้าก็ยิ้ม <laughs> พู้บีบจนลั่นกุ้ยพู้
โอ้
<laughs> อย่ามาลั่นกุ้ย
โอ้ย
เฮาก็รอลุ้น รอลุ้นให้มันเจ็บท้องคลอดมื้อแลงเนี่ย สอง
ออก
โอ้ยสองธันวานี่ก็วันงามนะหะ อืมพี่น้องเอ้ยยังให้คลอดวันที่สองนี่อยู่
ออกมาสิจับนมกินเอง
เบิ่งไว้เบิ่งไว้เลี้ยงลูกนะเอานมให้ลูกกินนะ
ออกมาสิจับนมกินเองแหละ
อืม เออบ่รู้ <laughs> หาก็ออกจากท้องแม่
กินแล้วบ่อันนั้นนะ
อืมคือรู้จักไวแท้เนาะนะดอง หากะผ่าคลอด
เออเอานมให้กินเลยสุกเจาะๆบ่
สองเทื่อแหละ พู้กินไวบังคับเมื่อสิได้ใหญ่ไวๆ หาก็ออกมาจากห้องผ่าดูดนมเป็นแหละดูดขวดเป็นแล้วถือว่าเก่งแล้วเนาะ
เออ ออกมาแล้วหากินโลด
อืมนั่นน่ะหาก็ออกมาจากห้อง ดูดสองเทื่อแล้วพ่อว่า
เออ
ให้น้องให้บ่าวดาวเบิ่งไว้พี่น้องเอ้ยวิธีเอานมให้ลูกกิน
มันอยากมันแล้วมันออกมามันอยากกิน
อืม เพราะว่า ถ้าแม่พาก็ เอาศีลหั่นน่ะศีล <laughs> เวลาลูกกินนมก็ศีล พ่อแล้วต้องเลี้ยงให้ห้องถ้าแม่พานะ เห็นบ่บักใจหั่นน่ะ
เออ
ลูกปวดใจบ่
เออลูกบ่ใจอียูกินะ โอ้ดูดนมจุดๆแล้ว บ่มีเสียงบ่มีอีบ่มีอีเลย ทางนี้ก็สิเป็น ฝักฟืนนานๆพี่น้องแง่ๆๆนะ
ใช่ คนแรกบอก เออมีคนที่สอง
อืม
พ่อบอกสองคนพ่อ
อืมพอแล้วว่าซั่น
คนที่ตามไปแล้ว
เอาผู้ที่
เราคนนี้ข้อธรรมศาสตร์บอก
ค่ะ
ผ่าคือกัน เออผ่าคือกัน
นี่นะแม่ นี่พี่น้องแม่เพิ่น
แต่คือว่ามาไล่คน เขามาก่อน
พอครับเราเจ็บ
คือว่าไล่คนไปเข้ามา
เราเจ็บบ่
เราเออ
อ่า
อืม
เราเจ็บแล้ว
บ่ละมาอาทิตย์ก่อนน่ะบ่ได้คลอดว่าซั่นแล้วมารอบสองอีกค่ะว่ะ
เออ
เราว่าอืม
มาสองเถื่อ
มันจะมีน่ะเจ็บอยู่บ่ซะ อืม อันนี้พี่น้อง คนหล่ออีแม่
สอง
เดี๋ยวสองวิธีผ่ากันเราสองคน
อืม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  สามปี
นี่มันแค่ปีเลยจ้ะ หา
หาปียังมีบางคำอีกคนที่สอง พ่อพ่อ
คุณยิ่งใจ
ซ้ายเว้ย เป็นตาสั่งคือหยังนี่น่ะ บ่อีบ่อีหยังเลย
เออผู้ชายผู้ชายหมอได้
บ่อยากตามผู้หญิงอีกบ่
เป็นยัง
พอแล้ว <laughs>
บ่บ่
นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย พอนี้ก็เสียลานะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี <laughs> พอแล้ว <laughs>